เรียกได้ว่าเป็นเด็กกำพร้า ไม่ได้เกิดมาแล้วกำพร้านะคะกำพร้าตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยค่ะ <laughs> อย่างที่บอกว่ากลุ่มลูกค้าเราคือใครเราก็เริ่มกลับมาเอาตัวเราเป็นลูกค้าคนแรกพ่อมีประโยคทองคำที่พูดกลับมาเสมอว่าอะไรที่ง่ายๆคนอื่นเขาทำไปหมดแล้วเหลือแต่ที่ยากๆเอาไว้ให้ลูกทำถ้าลูกไม่สู้ลูกไม่ทำลูกก็แค่แพ้
สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wake Up Call by Coach Im นะคะ และสำหรับช่วง Impressive Talk ในวันนี้ อิมได้เชิญผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวแทนผู้หญิงที่จะเป็นแรงบันดาลใจเนื่องในวันสตรีสากลโลกนะคะ เราอยากให้พลังผู้หญิงทุกท่านเลยที่กำลังประสบเรื่องราวต่างๆในชีวิต ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้หวังว่าคุณจะมีกำลังใจและแรงบันดาลใจในการจัดการกับทุกเรื่องในชีวิตเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ พิชาพัฒน์เศรษฐกมลฉัตรค่ะ อายุ 41 ปี ตำแหน่งนะคะ ที่ปรึกษาการตลาดสกินแคร์และอาหารเสริมครบวงจรค่ะ บริษัท NPC Trading ประเทศไทยจำกัด
โอ้เย้ เห็นประสบความสำเร็จแบบสวยรวยปังเลิศขนาดนี้ มันได้มาแบบไหนได้มาแบบง่ายๆ หรือว่าเฮ้ยผ่านความยากลำบากใดมาอะเล่าตั้งแต่วัยเด็กเลยได้ไหมเลย
โอเคได้เลยค่ะ เกิดชลบุรีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเด็กกำพร้า ไม่ได้เกิดมาแล้วกำพร้านะคะกำพร้าตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยค่ะ <laughs> คือพ่อแม่เลิกกันตั้งแต่ในท้องใช่ค่ะแล้วเราก็ออกมาเติบโตด้วยความที่เธอเป็นลูกกำพร้าลูกกำพร้ามาโดยตลอดมันก็มีความแบบเศร้าเสียใจมีความดราม่าอยู่ลึกๆแบบที่บอกใครไม่ได้ตั้งแต่ในวัยเด็กใช่แล้วก็ฐานะทางบ้านก็เป็นเกษตรกรค่ะพ่อก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเป็นอาชีพเกษตรกรตั้งแต่บรรพบุรุษเลยชีวิตในวัยเด็กตื่นเช้าหุงข้าวทำกับข้าวเตาแก๊สเหรอไม่ใช่ค่ะเตาถ่านค่ะ
อืม ตั้งแต่วัยเด็กเลย อืม ต้องเผาถ่านเองด้วยไหมคะ
ต้องเตาถ่านด้วยใช่ค่ะถ้าถามว่าจุดไฟเป็นไหมบอกเลยค่ะเนตรนารีไม่ต้องเรียนค่ะ
อืมผ่านไปเลยให้เอไปเลย
เรียนมาตั้งใช่ค่ะเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เรียนโรงเรียนวัดไม่ได้แบบโรงเรียนเอกชนสวยงามไม่มีค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่ที่บ้านเป็นไงบ้างคะเห็นว่าห้องนอนใหญ่โตมาก
ใหญ่มากค่ะเพราะว่าห้องนอนห้องกินข้าวห้องรับแขกห้องเดียวกันค่ะ
คือบ้านทั้งหลัง
อบอุ่นมากค่ะเพราะว่าลุงป้าน้าอาและเรานอนรวมกันหมดเลยอบอุ่นมากค่ะ
นอนรวมกัน อยู่แบบนั้นจนถึงอายุ
ป.5 ก็ประมาณ11ขวบค่ะประมาณ 11ขวบ
11 อ่าฮะ แล้วพอแบบช่วยพ่อทำงานจนถึงอายุ11นี่เราฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมคะ
ก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะเริ่มเป็นหนี้ก้อนโตก็คือ
เฮ้ย
คุณพ่อเป็นหนี้ค่ะคุณพ่อเป็นหนี้ก้อนโตจากการซื้ออาคารพาณิชย์1 ห้อง
อืมอืมอืม อืม อืม
ก็ขยับขึ้นมาใช่ค่ะเริ่มจะกลายเป็น city girl ค่ะ city girl แล้ว
จากที่แบบอยู่นอกๆก็มาอยู่ใจกลางเมืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเมืองก็คือชลบุรีอยู่ตอนนั้น
อยู่นอกชานเมืองใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคและที่โรงเรียนเรียบร้อยดีไหมคะ
ที่โรงเรียนเรียบร้อยค่ะโรงเรียนน่ะเรียบร้อยแต่เราน่ะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ก็ตื่นเช้าต้องขึ้นรถโดยสารรถประจำทางไปโรงเรียนไป1ชั่วโมงกลับ1ชั่วโมงชีวิตอยู่ในความเร่งรีบทุกอย่างต้องอยู่ในกฎระเบียบทั้งหมดแล้วก็แต่เราก็เป็นเด็กเรียนดีค่ะหน้าห้องแต่พอหลังเลิกเรียนเราก็มีเรื่องตบตีนิดหน่อยค่ะ
ตบตีหรือชกต่อยเอาดีๆชกต่อย
ชก <laughs> รู้จริงนะคะเนี่ยแล้วพิธีกรรู้จริง <laughs> ประมาณนึงค่ะประมาณนึงประมาณนึง
ประมาณหนึ่ง มีเฮี้ยวบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายก็
ใช่ค่ะตามภาษาเด็กเรียนจบม.ต้นค่ะที่ชลบุรีแล้วก็ม.ปลายก็ย้ายเข้ากรุงค่ะไม่รู้ว่าเพราะเรียนเก่งหรือเพราะดื้อพ่อก็ส่งไปอยู่กรุงเทพคนเดียวค่ะ
คือเขาอาจจะวางแผนไว้แล้วว่าอยากให้เรียนกรุงเทพอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เรียนกรุงเทพคนเดียวค่ะลูกสาวคนเดียวอายุ14เข้ากรุง1คนถ้วนค่ะ
เออชีวิตที่อยู่คนเดียวเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เหงาค่ะด้วยความที่เราก็มีคำว่าลูกกำพร้า
ติดตัวมาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้วแล้วก็พ่อส่งมาอยู่คนเดียวอีกด้วยความที่พ่อก็ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆว่าเป็นคนดีนะลูกเราก็โอเคเป็นคนดีคือเชื่อฟังในสิ่งที่คุณพ่อสอนเพราะเราก็ไม่ได้มีคุณแม่
ชลบุรีมาอยู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
เรียนเทียบกับเด็กกรุงเทพแล้วเป็นไงบ้าง
เทอมแรกก็ 2.6 ค่ะ
จาก 3.9 เหลือ 2.6 ทำให้เราได้รู้ว่า
จาก 3.9 เหลือ 2.6 ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยความเก่งความสามารถที่เรามีอ่ะมันไม่ที่สุดมันไม่ได้ตอบโจทย์เธอไม่ใช่ number one เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอเคยรู้มาสิ่งที่เธอคิดว่าเธอมั่นเธอเก่งมันไม่ใช่นะมีคนเก่งกว่าเรามีคนที่มีความสามารถมากกว่าเราสิ่งที่เราทำคือเราก็ต้องพยายามมากขึ้น speed ตัวเองมากขึ้นตั้งใจมากขึ้นทำให้คงระยะแล้วก็จบมาได้อย่างรอดปลอดภัย <laughs> ใช่ค่ะ
ต่อสู้มาจนถึงเข้ามหาลัยแล้วชีวิตเป็นไงบ้าง
ด้วยความที่พอเราเป็นเด็กกรุงเทพเนาะ
อืม
ตอนนั้นดาวเป็นเด็กกรุงเทพเราอัปเกรดแล้วพอเราอัปเกรดแล้วเราก็มาเรียนมหาลัยเราก็เฮ้ยทำไมเพื่อนๆไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกันเลยอ่ะในสิ่งที่เราเรียนมาแล้วเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะเหมือนเราแบบนำเพื่อนไปอีกเวลนึงใช่เรา
อัปเกรดแล้ว เพราะว่าในมหาลัยก็จะมีเด็กที่เพิ่งมาจากต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช ใช่เหมือนเราก็เป็นแบบ
ขิงได้นิดหน่อย
ประมาณนึงใช่ค่ะแล้วก็เรียนเทอมแรกก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเฮ้ยก็ยังเกรดก็โอเคนี่หว่าอะไรเงี้ยเทอมสองก็ไม่อ่านหนังสือค่ะ
อืม
เหลือหนึ่งกว่าเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ประคองตัวเอง2สลับ1มาเรื่อยๆค่ะอยู่รอดปลอดภัยจบ4ปีด้วยความบันเทิง 2.2 ค่ะ
<laughs>
<laughs> รู้สึกว่าภูมิใจกับตัวเองมากที่แบบครบรถอะค่ะ
จริงๆแล้ว4 ปีเนาะ4 ปีในมหาลัยเรียนสาขาอะไรนะคะ
4 ปีใช่ค่ะ เคมีค่ะจบวิทยาศาสตร์เอกเคมีอุตสาหกรรม
พอจบปีสี่แล้วอะเสร็จแล้วมันต้องเข้าสู่ชีวิตการทำงานแล้วตอนนี้
อ่า
มีปัญหาไหมถ้างั้นเนี่ย
จริงๆการทำงานบอกว่าไม่มีปัญหาเลยเป็นคนวางแผนดีมากด้วยความที่
เอาตัวรอดมาแล้ว
เอาใช่ด้วยความที่เอาตัวรอดเก่งแล้วก็ด้วยความที่แบบเป็นคนดีเนาะ
อืม
แบบอยากทำให้พ่อภูมิใจ ก่อนที่จะจบเนี่ยเราก็เริ่มเขียนเรซูเม่สมัครงานใช่ วิธีการของเราเราก็ด้วยความที่แบบเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบ เราก็เข้าเว็บไซต์เกี่ยวกับกระทรวงอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ list รายชื่อโรงงานอุตสาหกรรมย่านภาคตะวันออกโรงงานที่เราอยากจะไปสมัคร
ที่ที่เราอยากไปสมัครงาน
โดยการที่คนอื่นก็จะดูเอ้ยโรงงานนั้นคนเข้าเยอะมีชื่อเสียงแต่เราดูผู้ถือหุ้นค่ะ
มีชื่อเสียง
ผู้ถือหุ้นไหนที่เป็นคนจีน คนญี่ปุ่น คนไทยเราไม่เอาเลยค่ะ เราต้องสัญชาติอเมริกาเท่านั้นค่ะ เพราะเชื่อว่าคือเวลาเขาให้งานเขาจะให้เป็นโปรเจกต์จบโปรเจกต์คือจบ
อืมทำแบบไหนก็ได้ขอให้ได้ผลลัพธ์ก็พอเออ
ทำแบบไหนก็ได้ขอให้ได้ผลลัพธ์ใช่เลยแบบนั้นเลย
แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นอาจจะ strict เวลาเข้างานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่โอเค
ใช ใช่ค่ะเราก็เลยเลือก
เหมาะกับเราเหมาะกับจริตของเรา
ที่เหมาะกับจริตเราใช่เลยค่ะ
<laughs> ก็ได้ต้องได้ดีในหน้าที่การงานแล้วแหละ
ได้ดีค่ะก็ได้งานตั้งแต่ตอนยังไม่จบปี 4บริษัทผลิตท่อน้ำมันส่งออกเป็นสัญชาติอเมริกัน 100%
คือแม่หน้ามันไม่ให้เลยตอนเนี้ย
ใช่ค่ะเป็นแล้วเราจะบอกว่าสายอาชีพที่เราเข้าไปคือ Technical Engineer ค่ะ
<laughs> เออดูแบบห่างไกลกับปัจจุบันมาก
ใช่ค่ะก็ทำที่นั่นอยู่ที่ระยองค่ะ1 ปีหลังจากนั้นก็ย้ายมาอัปเกรดตัวเองค่ะมาเป็น City Girl เหมือนเดิมค่ะเพราะเราห่างไกลจากความเป็นเมืองไม่ได้จริงๆค่ะก็กลับเข้ามาอยู่กรุงเทพมาทำงานเป็น R&D ผลิตสารเคลือบกระป๋องอาหาร
ก็ดูเหมือนชีวิตก็จะแบบเริ่มจะเข้าที่แล้วเริ่มจะราบรื่นราบเรียบแล้วก็เติบโตในหน้าที่การงานอย่างนี้ใช่ไหมอัพเงินเดือนไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พบรักสิคะ
<laughs> เข้าสู่วงการ
สวยปังขนาดนี้
<laughs> การ
เข้าสู่วงการ
คนมีคู่
ใช่ค่ะ ก็ พบรักค่ะ
เออ
ได้สามีคนแรกในชีวิตค่ะ
อืม
ในวัย25แล้วก็ท้องมีน้องโดยที่ไม่ได้มีการวางแผน
อายุ25กำลังมีหน้าที่การงานที่ดีด้วย
ใช่ ดีใช่ค่ะ
มีความรักปุ๊บท้องเลย
ท้องเลยใช่ค่ะ
ทำไงทีนี้
ตกงานสิคะ
เขาให้ออกทันทีเลยเหรอ
ออกเองเนี่ยแหละค่ะ
จริงออกเองอ่ะโอเคออกเอง
ออกเองใช่ เพราะด้วยสายอาชีพเราที่ทำมันก็สูดดมกับสารเคมีเราก็กลัวอันตราย
มันทำไม่ได้แหละเออ ตัดสินใจว่าไม่ทำแล้วงาน
ไม่ทำใช่ค่ะ
เป็นคุณแม่
ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะเป็นคุณแม่ในรูปแบบไหนเพราะว่าตกงานด้วยไม่ได้วางแผนเลย
แบบไหน <laughs> ไม่ได้วางแผนอะไรมาเลยเออ อืม
ก็ สามีก็ให้มาอยู่ที่โคราชกับครอบครัว แต่คุณสามีก็ยังไม่ได้มาด้วยนะตอนนั้นใช่ค่ะก็ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวของสามี
อืมอืม อ่า
ย้อนกลับไปก็16ปีค่ะ
พอเริ่มแบบ day one เลยเริ่มแบบรู้ตัวแล้วว่าเป็นคุณแม่ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ในหัวบ้าง
ความเครียดก็มาตั้งแต่วินาทีแรกที่ท้องเลยค่ะ
เอาไงต่อกับชีวิตใช่ไหม
ถูกต้องค่ะแล้วเราก็ไม่กล้าบอกพ่อ
ที่บ้านเราไม่รู้ด้วย
ที่บ้านเราไม่รู้
ท้องโดย
ท้องโดย
คุณตาไม่รู้
ท้องโดยคุณตาไม่รู้เพราะว่าเป็นเด็กดีอยู่ค่ะ
อืม ยังเป็นเด็กดีอยู่พ่อก็แบบเอ๊ะเพิ่งเรียนจบเพิ่งจะได้งานเปลี่ยนงานมาสอง
ใช่ยังเป็นเด็กดีอยู่ ใช่ ใช่
ก็ดูเป็นความหวังของครอบครัว
ใช่ค่ะเป็นความลับเลยแหละในช่วงหนึ่งมารู้ตอนประมาณลูกคลอดได้ประมาณ8
อ่า
เดือนอะไรเงี้ยใช่ค่ะก็ค่อยๆบอกอะไรเงี้ย
แล้วชีวิตคู่พูดถึงว่าเราเลือกเป็นคุณแม่แล้วนะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของสามี
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่แบบนี้เล่าหน่อยว่ามันราบรื่นหรือมีความสุขดียังไงบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ราบรื่นเลยค่ะชีวิตเอาเรียกได้ว่าอะไรที่ผู้หญิงทุกคนเคยเจอและไม่อยากจะเจอเกิดขึ้นแล้วในชีวิตเราเช่นมือที่3
อืม
3 4 5 6 7 8 9 10เข้ามาตลอดไม่มีพักค่ะ
<laughs> ตลอด16ปี
16 ปีใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่แบบว่าอยู่ถึง16ปีเลย
ด้วยความที่เราอยากที่จะสร้างครอบครัวและเราก็เข้าใจว่าอ๋อครอบครัวเนี่ยคือพ่อแม่ลูกสมบูรณ์แบบและเราอ่ะก็ไม่ได้อยากที่จะให้ลูกอ่ะกำพร้าเหมือนเรา จนทำให้เราอ่ะปล่อยวางหมดทุกอย่างทุกทั้งหมดที่มีความอึดอัดความที่มันท่วมท้นอยู่ข้างในที่มันอยากจะระเบิดแต่ระเบิดไม่ได้มันก็ต้องเก็บไว้ข้างใน
เข้มแข็งมากอะไรที่แบบ ทำให้เราแบกไว้ได้เยอะขนาดนั้น
ลูกค่ะ
เกี่ยวกับลูกอยากให้ลูกแบบมีครอบครัวที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ลูกใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เล่าตอนที่เริ่มเข้าสู่ธุรกิจสกินแคร์ให้ฟังหน่อย
ธุรกิจสกินแคร์เนี่ยเป็นธุรกิจที่เราต่อยอดจากที่บ้านสามีจุดเริ่มต้นเนี่ยสำหรับเราคือเฮ้ยเราไม่รู้เรื่องเลยอะจากสายงานที่ทำมาตัดสินใจเอาตัวเองเข้าไปเรียนปริญญาโท
ก็คือผู้ใหญ่แนะนำมาปุ๊บว่ามาลองมาทำดูไหม่
ด้านวิทยา ใช ใช่ค่ะ
เราก็เลยไปเรียนเลยเรียน
ไปเรียนเลยค่ะวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางปริญญาโทค่ะพอเรียนมาเสร็จปุ๊บโอ้โหไฟลุกมากอยากทำไปหมด
ลงทุนเลยไหม
แน่นอนสิคะ
<laughs> ไม่มีอะไรหยุดมาได้
ไม่มีอะไรหยุดค่ะขอให้แม่สามีไปกู้เงินของเขานะมาให้เรา <laughs> คือเราไม่มีเครดิตอยู่แล้วคือเรามาโดยที่แบบมันศูนย์ทุกอย่างนะ
ตอนที่มาโคราชนี่ก็คือมาแต่ตัวกับลูกในท้อง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไม่มีเพื่อนฝูงครอบครัวไม่มีหน้าที่การงาน
no เลยค่ะ no ค่ะ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
เริ่มที่นี่
ใช่ค่ะก็กู้เงินมาแล้วก็มาทำโหไฟแรงมากทำตอนนั้นทำเป็นอาหารเสริม
โอเค เดี๋ยวฉันจะรวยละปรากฏว่า
เจ๊งค่ะ
<laughs> ทำธุรกิจก็ต้องมีเจ๊งบ้าง
แต่มันเจ๊งแล้วเจ๊งอีกเจ๊งแล้วเจ๊งอีกไงจริงด้วยความที่เราอ่ะ
จริงไหม เขาไม่ที่บ้านเขาไม่บอกให้เลิกทำเหรอจ๊ะ
เขาก็บอกให้เลิกแหละแต่เราแบบไม่ได้อ่ะคือมันก็ต้องทำวันหนึ่งมันก็ต้องสำเร็จ
มันต้อง ทะลุไปจนได้ใช่ไหม
ให้จนได้ค่ะวันที่มันเจ๊งเนี่ยคือที่มันยังเจ๊งแล้วแล้วยังไม่เลิกเพราะเงินมันยังไม่หมดไงด้วยความที่เราไม่รู้ว่าหนึ่งการตลาดคืออะไรกลุ่มลูกค้าของเราจริงๆอ่ะคือใครเราเห็นแค่ว่าเฮ้ยคนนั้นเขาออกรายการทีวี แล้วเขาก็ปังแล้วเขาก็รวย คนนั้นออกนิตยสารแล้วก็ปังแล้วก็รวย อันนั้นใช้อินฟูเน็ตไอดอลแล้วก็ปังแล้วก็รวย เราทำทุกอย่างเลยค่ะที่เขาทำตามเขาหมด
ทำตามมาหมด
กลับมามีสติว่าเฮ้ยมันเกิดที่ตรงไหน ความผิดพลาดคืออะไร แล้วย้อนกลับมา ตอนนั้นไม่มีสารตั้งต้นที่เรียกว่าเงินแล้วนะคะ เพราะมันหมดแล้ว ก็กลับมาดูว่าอ๋อเฮ้ยสิ่งที่เราพลาดไปอ่ะมันคืออะไร แล้วกลับมาดูเฮ้ยเรายังไม่รู้เลยอ่ะอย่างที่บอกว่ากลุ่มลูกค้าเราคือใคร เราก็เริ่มกลับมาเอาตัวเราเป็นลูกค้าคนแรก ทดลองเองใช้เองศึกษาเองจนกระทั่งอินว่าอ๋อเนี่ยแหละ คือปัญหาเนี่ยแหละที่เราอยากแก้ให้กับตัวเราเอง แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็จะน่าจะมีปัญหาเดียวกับเรา แล้วก็ค่อยๆเริ่มถ่ายทอดวิธีการแก้ปัญหาที่เราแก้ให้ตัวเองไปแก้ให้คนอื่น ดูแลคนอื่น ให้ความสำคัญกับสุขภาพของคนอื่น เหมือนที่เราดูแลตัวเรา เราก็เลยรู้ว่าอ๋ออันนั้นแหละคือกลุ่มเป้าหมายของเรากลุ่มลูกค้าของเรา
ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคือคุณต้องตอบโจทย์ที่จะแก้ปัญหาให้ใครสักคนได้
ที่ ใช่ค่ะ
พอธุรกิจปังแล้วเนี่ยเริ่มแบบคลิกเลยใช่ไหมคะก็มีเงินเข้ามาถูกไหม
ใช่ค่ะ
Lucky in game แล้ว Lucky in love หรือยังคะทีนี้
ยังค่ะ
ยัง
มันเป็นชีวิตที่ใครหลาย ๆ คนก็ฝันเนาะว่าแบบโหเธอประสบความสำเร็จฟู่ฟ้าสวยงามครอบครัวอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา มันดูเหมือนจะเป็นภาพที่สวยงามสำหรับทุกคน แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลยค่ะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ตอนที่เราทำธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วอะเริ่มแบบมีกำไรแล้วตอนนั้นให้ความสุของค์รวมในชีวิตตัวเอง1-10ให้กี่คะแนน
โอ้โห อยากจะให้
ติดลบเลย
ศูนย์ อยากจะให้ศูนย์ก็แบบแอบเกรงใจ
ดูดราม่าไป
ใช่แอบเกรงใจเดี๋ยวจะมาดราม่าไป
แต่จะพูดเอาพูดเรื่องจริงเลยว่าตอนนั้นแบบหาความสุขให้ตัวเองยากมากอย่างนี้หรอ
ใช่ ยากมากใช่ค่ะคือเงินไม่ใช่คำตอบสำหรับเราความสำเร็จไม่ใช่
ใช่ไหม มีเงินแต่ก็ยังไม่เติมเต็ม
ไม่เติมเต็มความสำเร็จก็ไม่ใช่คำตอบใช่
อืม อืมแต่มันก็ต้องทำนะลูกก็ต้องกินต้องใช้ใช่ป่ะอืม
ใช่ ลูกก็ต้องกินต้องใช้แล้วก็
มันก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำโอเค
ใช่ใช่ ลูกน้องพนักงาน
อืม อืม
อีกเยอะแยะมากมายใช่
แต่ดราม่าในครอบครัวก็ยังคงอยู่
ยังคงอยู่ใช่ค่ะ
อืม ก็คือเป็นเรื่องผู้หญิงต่างๆนานา
ใช่ค่ะ
มีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะเรื่องเดียวเลยค่ะ
หลักๆเลยก็คือเรื่องนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ไม่พักไม่เว้น
ไม่พักไม่เว้นค่ะจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าเราใช้ชีวิตในการทนเพื่อประคองแต่การประคองมันไม่ใช่คำตอบของความสุขในชีวิต
เราประคองแบบเราหวังว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นงี้หรอ่เดี๋ยววันหนึ่งมันน่าจะหมดและ
จนกระ ใช ใช่เดี๋ยววันหนึ่งที่เราพร้อมกว่านี้วันหนึ่งที่เราแบบลูกโตกว่านี้ความสัมพันธ์เราอาจจะกลับมาดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น วันที่ดราม่าที่สุดในชีวิตก็คือวันที่เขาเดินมาขอเราหย่า
จากที่แบบ มีมือที่สามมาตลอด
มาตลอด
แต่ก็ยังไม่เคยถึงขั้นที่เขาจะพูดว่าหย่า
ใช่ ใช่
จริงๆแล้วเราต้องเป็นคนขอหย่าเขาด้วยซ้ำแหละแต่ไม่
<laughs> ใช่
<laughs> เราทนอยู่
เราทนอยู่
แต่วันนี้เขาเดินมาขอหย่าเองอ่ะเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็ยอมรับค่ะว่าดิ่งแต่ก็ใช้คำว่าต้องประคองตัวเองให้ยังคงอยู่ให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าลูกก็ยังเรียนไม่จบป.6 ด้วยซ้ำใช่เพราะว่าเราก็ต้องประคองจนกระทั่งอ่ะลูกจบแล้วก็พอม.1 อ่ะเขาจะเรียนโรงเรียนไหนให้เขา
ไม่มีเส้นทางที่ชัดเจนก่อน
ให้มีเส้นทางการศึกษาของลูกที่ชัดเจนว่าจะอยู่ตรงไหนแล้วตัวเราอ่ะจะอยู่ตรงไหนคือวันนั้นเป็นวันแรกที่เราต้องเริ่มตัดสินใจวางแผนว่าเราคงไม่ได้อยู่ที่โคราชแล้ว
เพราะว่าทั้งหมดนี่คือครอบครัวเขาหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเขาเลือกที่จะหย่าถ้าเราเลือกที่จะหย่าก็
ใช่ ใช่
น่าจะต้อง move ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะเรามาที่นี่เพราะมาสร้างครอบครัวที่นี่วันนี้เรา
ไม่
ไม่ได้สร้างครอบครัวที่นี่แล้วเราก็
ต้องต่อแล้ว ไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ต่อ
มันมีเหตุผลใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากวันนั้นที่เขาเดินมาขอหย่านั่นคือกี่ปีละ
ย้อนกลับไป4 ปีค่ะ ใช่
อดทนมาอีก
อดทนมาใช่ก็
<laughs> เพื่อจะจัดการสะสางจัดการลูกให้เรียบร้อยอ่ะวันนี้ทุกอย่างได้คลิกไลน์ไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรียบร้อย
ให้คะแนนความสุขตัวเองตอนนี้หน่อย
เต็ม10เหมือนเดิมไหมคะเต็ม 10โอ้โห100ได้ไหมคะเนี่ย
เต็ม 10
<laughs> ก็พิธีกรชงมา <laughs> ใช่ค่ะ
หน้าที่การงานตอนนี้เป็นไงบ้าง
เลิศ
เลิศเต็ม10ให้
100ค่ะ
เต็ม10ให้100ความสุขตัวเองก็ 100 ลูกเป็นไงบ้าง
100 ใช่ความสุขก็100 ใช่ค่ะ น่ารักมากเต็ม10ก็ให้100เหมือนกัน
เต็ม 10ให้ 100ถ้าให้มาแบบมองย้อนกลับไปในชีวิตตัวเองที่ผ่านมาทั้งหมดตอนนี้จนมาถึงผ่านดราม่าทั้งหมดอุปสรรคปัญหาทั้งหมดในชีวิตแล้วจนมาเรามาถึงจุดนี้วันนี้ได้
ใช่ค่ะ
อยากบอกอะไรกับคนชื่อพิชชาภัทรบ้าง
เธอยอดเยี่ยมมากๆเธอไม่มีทางรู้เลยว่าวันข้างหน้าจะเป็นแบบไหน เธอมีสิ่งเดียวที่ต้องทำคือทำทำทำแล้วก็ทำทำให้ดีที่สุด ทุกดราม่าที่เกิดขึ้นวันหนึ่งที่คุณผ่านไปมันจะเป็นแค่ละครบทหนึ่งที่คุณต้องหันไปขอบคุณด้วยซ้ำที่เรื่องราวเหล่านั้นมันทำให้เธอกลายเป็นเธอที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งในวันนี้พิชพัฒน์เธอโคตรสุดยอด
ไม่ต้องสรุปอะไรอีกแล้วอะไรที่ฆ่าเราไม่ตายใช่ป่ะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเสมอก็ขอบคุณประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ นั่น
แล้วก็จะได้ยินมาพูดถึงคุณพ่อบ่อยๆด้วยว่า อะไรที่เราสิ่งที่ทำให้เราสู้และอดทนผ่านเรื่องต่างๆมาได้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากคุณพ่อใช่ปะ
ใช่ค่ะพ่อมีประโยคทองคำที่พูดกลับมาเสมอว่าอะไรที่ง่ายๆคนอื่นเขาทำไปหมดแล้ว เหลือแต่ที่ยากๆเอาไว้ให้ลูกทำถ้าลูกไม่สู้ลูกไม่ทำอ่ะลูกก็แค่แพ้ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราดำเนินชีวิตได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็อยากขอบคุณคุณพ่อด้วย
อยากให้มา พูดถึงบางคนที่เขาประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ และเขาอาจจะคิดว่าไม่มีทางออกหรือว่าคนบางคนทำให้เขาเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่สามารถหาทางออกได้อย่างเงี้ยมาอยากบอกอะไรกับเขาบ้าง
ค่ะ อยากบอกว่าทุกคนค่ะมีปัญหามีอุปสรรคจะมากจะน้อยแต่ทุกคนมีทุกคนเจออยากจะบอกว่าทุกเรื่องราวในวันนั้นในวันนี้ที่คุณเจอมันจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่ตลกมากๆขอให้คุณแบบอดทนและทำมันให้ดีที่สุดกลับมายืนในจุดที่เราคือใครเรามีคุณค่าในตัวเองที่ตรงไหนคุณค่าของเราในวันนี้คุณค่าในความเป็นแม่คุณค่าในความเป็นลูกคุณค่าในความเป็นภรรยาทำทุกอย่างให้มันออกมาสวยงามในแบบของเราและที่สำคัญที่สุดไม่ต้องเอาเราไปเปรียบเทียบกับใครเพราะเราสวยงามในแบบของเราและวันหนึ่งอ่ะความสวยงามนั้นอ่ะมันจะเบ่งบานในอนาคตขอให้ทุกคนอ่ะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองแค่นั้นเลยค่ะ
งงมาก พี่เสิร์ฟเลิศ สำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อยากให้เรื่องราวที่มาแบ่งปันวันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ ปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่จุดจบของโลกใบนี้นะคะ ถ้าคุณตั้งสติดีๆ และคุณตั้งใจที่จะฝ่าฟันมันไป คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ในวันหนึ่งแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่อยากติดตามมานะคะ อยากติดตามผลงานของมาก็สามารถไปติดตามทางไหนได้บ้างเอ่ย
ติดตามได้ที่ทาง Facebook ค่ะพิชชาพัฒน์เศรษฐ์กมลฉัตรเป็นภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอค่ะ
สำหรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ เราสามารถติดตามและเจอกันได้อีกครั้งใน Wake Up Call by Coach Im แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ